มาต่อ EP สองทุกคน จะได้ออกไหมเนี่ย อีกเก้าที อืม ทุกคนดู อืม ได้หรอได้หรอ อืม แอคค่ารอไป ตื้อ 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 เฮ้ยตลอปะ อืมโทรศัพท์ โอ้อีกหกนาที หกนาที แป๊บนะ ท่าทาง อีกหกนาทีผม ผมก็จะได้ออกละ โอ้โห ห้องข้างๆมีใครอยู่ไหม ห้องข้างๆมีใครอยู่ไหมครับ อื้อหือแอครอเลย แอคแอคแอคแบบ ตึ๊บตึ๊บ ชิดกำแพง อืม ทุกคนค่อยไปเจอค่อย ไม่ใช่ รอผมออกจากคุกก่อนเดี๋ยวผม ตัดไปที่ผมออกจากคุกแล้วกัน ไป เอาละทุกคนผมใกล้ออกอีกประมาณสิบ ห้าวิมั้ง ห้าวิอะ เตรียมออกจากคุก รอครับทุกคนรอรอรอ อ่ะนับพลังละจะได้ออกจากคุก สวย โอ้โห ฟินจริงๆเลย ไม่ฟินหรอก ออกเลยทุกคน จะออกทางไหนอะ เอาละ ลืม ออกทางไหนล่ะ ออก นี่นะครับตรงนี้คือสอนอ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู โอ้ได้ได้เหรียญออนคน ได้ไหมขอถอนสัก ถอนสักเอ หมื่น หมื่นหนึ่งพอละ ถอนหมื่นเดียวพอโอ้ย นี่ทุกคน ไปดูคนที่เขาติดคุกนะ อันนี้คือ ผมโดน บนตลอจับนะทุกคน นึกว่าเรียก เริ่มตลอครับตลอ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  ตลอครับตลอ ทุกคนอันนี้คือสระน้ำ น้ำไม่ลึกแต่หนักได้ จุดจุดจุด จุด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  ปัญญาอ่อน อันนี้ ถามเขาติดคดีอะไรเพราะว่า โทษนะพี่โทษนะครับพี่ติดติดคดีอะไรมาครับ อ่ะทุกคนดูดูดูมันตีผม เป็นอะไร เสียงใครวะ โอ้โหเหี้ยตลอด ตลอครับตลอตลอ เออตลออย่าเลงตลออย่างเลง อ่าเอางี้ทุกคน ไม่มีอะไรมากหรอก ใครบีบแต่วันนี้ เอาละทุกคน อ่ะ อี พี สองมีแค่นี้นะครับแค่ออกคุกก็พอ แค่ออกจากคุกนะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยที่ผมขอแบบไม่คุยครับ พี่สาวพี่สาว พี่สาวครับพี่สาว ได้ยินได้ยินไหมได้ยินปะ อันนี้น้องน้องสาวจะไปไหน เอ้ยหนุ่ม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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เสียงเสียงแบบเสียงเสียง ว่าจะจำเล่นรถเขา ไม่กล้าเลย เดิน เดินนี่ก็พอแล้วทุกคน เดินแถวนี้ไม่มีอะไรหรอกแค่คุยคุยกับตลอใช่ไหมตลอ ตลอตลอครับตลอตลอ ไม่ทำเลยมีใครมีข้าว พี่ชาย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 เอ็มผมปะ ได้ยินยังพี่ได้ยินยัง ได้ได้ยินผมยังพี่ อะไรวะ พี่พี่มีข้าวให้ผมกิน ไอ้เหี้ยหลุด เอาละทุกคนก็ว่าจะจบคลิปละ เป็นเก้าเป็นเก้า เป็นเก้าแบบธรรมดาไปแบบ เจ็ด ของภาคสุดท้าย เจ็ดหก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นคลิปใหม่ของผมนะครับ